สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้พาทุกคนมาดูทางเลือกสำหรับเซิร์ฟใหม่ ในการปลุกตื่น Atomic SSR บวกมาเล่นในคอเกียโลเพื่อทำคอมโบอมตะ มาดูกันว่าสามารถเล่นได้จริงไหม แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man the Strongest นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะมาดูกันว่า Atomic เนี่ยถ้าเราทำการปลุกตื่นมาเล่นในคอเกียโลจะสามารถเล่นได้จริงไหมนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า10 turn มีอยู่จริง มาดูกันว่าอะตอมเนี่ยคุ้มค่าในการปลุกตื่นหรือเปล่านะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ1ล้านนะมันก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาท เพื่อใครกดภาพเทนฟรีไฟเราบอกว่าฮันแมนและเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันเลยนะมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้ให้ใช้นะส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูอะตอมิกกันจัดไปมาที่อะตอมนะพลังอยู่ที่41 ล้าน passive 2นะตัวนี้นะครับเลือด 25 ล้านเองนะ ย้ำว่าเลือด 25 ล้านนะครับแล้วก็นี่พวกของต่างๆนะผมก็เอาของจากอัศวินมาลองสลับดูนะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ด buff ใบนี้คือใบกะโหลกนะครับ คือให้จริงจังแค่2ใบแรกนะเพราะมีแค่2ใบนะที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเลือด 25 ล้านนะทีมที่เราจะไปในวันนี้ก็เป็นกาโร่ราชาทะเลลึกนะครับโซนิกนะครับอะตอมิกคิงแล้วก็เกียโรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอะตอมของผมเนี่ยไปชนกับกาโร่ของลุงเลยนะมาดูกันว่ามันจะเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ประเด็นคือวิดพื้นไง วิดพื้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเกมนี้โอเคมา ปึ๊บโอเคปึ๊บทีมที่เราจะไปเจอในวันนี้นะครับก็คือ385 ล้านนะครับจะเป็นกาโร่5ดาวม่วงนะมีกระบองเหล็กด้วยนะกระบองเหล็ก URV 2นะแล้วก็เป็นคิงแล้วก็เป็นเมทัลไนท์6ดาว5ดาวม่วงนะครับเมลสกา6ดาว5ดาวม่วงแล้วก็คอเกียโลนะมาดูกันว่าตอมเนี่ยจะยืนไหวไหมนะฟื้นเปิดสนามมานะเดี๋ยวผมจะเอาแค่คูณ2ก็พอนะครับนี่ยืนชนกันไปเลยนะปึ๊บมาครับแล้วกด auto ไปฟิงโอเคฟิงเปิดสนามมาครับนี่ฝั่งผมได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับฟืบโอเคมาปุ๊บไข่กรสังหารนะฟุบแล้วก็น้องๆถามกันเข้ามาเยอะนะว่าไอเกียโลนะสถานะล็อกของเกียโลเนี่ยมันเป็น damage ต่อเนื่องหรือเปล่านะคือมันเป็น damage ต่อเนื่องนะเพราะว่าทุกครั้งที่ฝั่งตรงข้ามขยับเนี่ยมันจะทำ damage นะสามารถใส่ทักษะแผ่นนรกได้นะผมลองแล้วนะครับแรงนะสำหรับใครที่ถามนะว่ามันใส่แผ่นนรกได้ไหมได้ครับผมลองแล้วลองกับเทียนในบ้านนะคือแรงจัดนะครับแล้วก็ได้เวลา combo สายฟ้าแลบนะฟาดส่วนกลับไปจากกาโร่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งข้ามอะไรฝั่งผมนะครับอ่ะ54 ล้านจำ damage ไว้นะ54 ล้านนะครับปุ๊บแล้วก็ได้เวลาโจมตีทางอากาศนะครับก็คือกาโร่ของผมนะครับโจมตีฝั่งตรงข้าม54 ล้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากาโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าโดนตัดเลือดแล้วเนี่ยกาโร่จะต่อยผมเข้าเท่าไหร่โอเคฟึบงัดหน้าไปหนึ่งทีนะครับจากราชาทะเลฟุบโอเค26 ล้านนะฝั่งตรงข้ามติดโล่ไป1นะแล้วก็ได้เวลาคิงนะครับเสียงความหวังนะครับฟิงเด้งเลือดกริ้ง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 เด้งเลือดเรียบร้อยโอเคปึ๊บโอเคครับมาครับกระบองเหล็กเนี่ยโฮมรันเมทัลนะบากแล้วก็ปุ้งเข้ามาหนึ่งทีโอเค10 ล้านไม่เท่าไหร่ปึ๊บแล้วก็ได้เวลานะครับ ฟิงเกียโรของผมนะครับโจมตีทางอากาศนะครับปุ๊บเกียโรมีอาวุธครับผมทำ damage ไปอะโจ๊ะตุ้มเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงโคตรแรงโคตรแรงแล้วก็ได้เวลาครับปุ๊บนี่ครับดาบแดงทำงานได้เวลาแล้วครับอะตอมิกพระเอกของเรานะครับปุ๊บโอเคย่อยย้ำในหมัดเดียวปุ๊บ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 ฟันอย่างเบานะเพราะเป็นสาย HP นะโอเคแต่ว่าเลือดขาวตอนนี้อะตอมผมมีเลือดขาว16 หลอดนะ อะตอมผมเลือดขาว16 หลอดนะฝั่งตรงข้ามนี่ติดโล่แล้วติดโล่อีกนะครับอะตอมผมเลือดขาวยังไม่แหว่งไปเลยนะครับปุ๊บแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับเกียร์โรมีอาวุธเหมือนกันนะครับทำ damage มานะครับฟึบโอเคฟึบมาครับได้เวลาปุ๊บเมลสกานะครับตีธรรมดามานะฟิงโอเคแล้วก็ได้เวลาโดนล็อกไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็คิงนะครับเสียงความหวังนะครับมาครับกริ๊ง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 โอเคกริ๊งกริ๊งเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็โดนล็อกไปหนึ่งทีแล้วก็ดาบแดงทำงานนะโอเคจากเลือดขาว16 หลอดตอนนี้เหลือ13 หลอดนะครับกาแล้วก็ต่อยธรรมดามาหนึ่งทีแล้วก็เข้าสู่ turn ที่2นะครับแล้วก็ฟึ่งมอสถานะล็อกให้ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ได้เวลาค่ายกลสังหาร เข้าไปหนึ่งทีโอเคไหม ฟิบแล้วก็ได้เวลานะครับเสียงความหวังจากคิงของผมนะครับฟิงฟิงฟิงดูฟิงโอเคยืนในคิงโคตรอุ่นใจนะครับสำหรับอะตอมของผมนะเห็นนะได้เม็ด gem ด้วยได้เม็ด gem ด้วยได้เลือดขาวด้วย combo สายพาแลมนะต่อยสวนเข้ามานะ ตุ้มโอเค55 ล้านนะฝั่งตรงข้ามยืนแทบไม่อยู่แล้วลงไปนอนนะครับเมลสกาแล้วก็ดาวลาสะสมพลังโจมนะฟุบต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ตั้มเข้ามาหนึ่งทีโอเคหูยดอกนี้แรงจัดวะแนวหลังถึงก็ติดโล่ไปอีก2นะแล้วก็ดาวลาเสียงความหวังนะฟิงฟิงฟิงจำไว้นะจำ damage การโร่ของผมไว้นะคือ50กว่าล้านนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามต่อยแรงกว่าผมนี่คือ ตัดเลือดไม่ได้ผลนะแต่ถ้าแบบว่าเบากว่าผมนี่คือตัดเลือดมีผลอยู่แล้วเนี่ยฟุบมาครับดาบแดงทำงานครับจังหวะนี้ปุ๊บเราก็ได้เวลานะฟิงไปครับโจมตีทางอากาศจากเกียร์โรครับฟิง ไปบุ้งนี่บุ้งแนวหลังล่วงมาล่วงครับโอ้โหฝั่งลุงเหลือแค่3ตัวเท่านั้นครับแล้วก็ตัดเลือดไปอีกหนึ่งทีนะครับจากตองผมครับฟุบเดี๋ยวสกัดลุกขึ้นมาครับไม่มีลูกไฟตีธรรมดาสวนกลับมาครับจังหวะนี้ฟิงโอเคแล้วก็โดนสถานะล็อกครับแล้วก็ได้เวลาใส่ความหวังจากคิงนะครับฟิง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 เด้งเลือดมาครับเด้งเลือดมาให้เพื่อนก่อนครับจังหวะนี้ปุ๊บแล้วก็ได้กะโลต่อยธรรมดามาครับเพราะไม่มีลูกไฟนะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นี่ขนาด turn 3นะโอ้โหเลือด17หลอดครับอะตอมผมเลือด17หลอดครับมันจะเล่นไม่ได้ได้ไงครับเนี่ยโอ้โหนี่ขนาด turn 3เนี่ยปุ๊บมาครับได้เวลาครับเสียงความหวังครับฟิงเด้งเลือดไปปุ๊บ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 เผื่อใครที่อยากมาแก้ตัว HP อันนี้คือสามารถใช้ได้นะสำหรับอะตอมนะเพราะว่าพวกแบบ เซิร์ฟใหม่เนี่ยที่เจอบ่อยๆเลยนะก็จะมีแทงท็อปนะสำหรับใครที่เป็นสายเติมเนี่ยมันอาจจะเติมจนถึงแทงท็อปก็ได้นะแล้วก็พีดัมแล้วก็พวกแบบว่าฟินิกแมนเมลสกาเนี่ยต้องเจอแน่นอนโกไคสึ สาย HP ก็คือถ้าเราตัดเลือดเข้าไปปุ๊บใช่ป่ะโกไคสึน่ะเลือดอีกามันก็จะแหว่งไปไง เพราะว่ายิ่ง เลือดเยอะเนี่ยอีกามันจะถึกไว้แต่ถ้าโดนตัดเลือดไปเลือดมันก็แหว่งไงอีกามันก็แตกไวขึ้นนะ ปุ๊บแล้วก็เสียงความหวังไปครับหนึ่งทีครับจากฝั่งผมครับฟิงมาครับปุ๊บโอเคดาบแดงฝั่งตรงข้ามทำงานนะตอนนี้เลือดขาวตอมผมนะจาก17หลอดเหลือ14หลอดนะแล้วก็เม็ด gem อีก4เม็ดนะโอเคแล้วก็ได้เวลาโจมตีทางอากาศมาปุ๊บเนี่ยก็ยังยืนชิวอยู่เลยอะตอมผมเนี่ยโอ้โห เนี่ยนะมันเด้งเลือดเรื่อยๆเว้ยแล้วคือแบบเกียร์โลมันคอยฮิวให้เรามันเลยเล่นได้นะเห็นไหมพอเคลื่อนไหวปุ๊บเห็นนะเลือดเราก็เด้งครับปุ๊บโอเคเห็นไหมเนี่ยเด้งเลือดอีกอะ เนี่ยโคตรดีโคตรดีจ้ะมันจะเล่นไม่ได้ตรงไหนฟุบเสียงความหวังมาฟิงฟิงฟิงจากฝั่งตรงข้ามนะฟริงมาโอเคเด้งเลือดเรียบร้อยนะครับเราก็ได้เวลานะฟุบกาโลต่อยสวนออกมาอีกหนึ่งทีนะฟิงแล้วก็เข้าสู่ turn ที่4นี่ turn ที่4แล้วนะน้องๆอะตอมของพี่ยังไม่ติดโล่สักทีนะฟุบค่ายกดสังหารนะจากโซนิกมาครับฟึบมาเดี๋ยวผมจะเอาคูณ3มานะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะทุกคนนะฟุบเสียงความหวังนะครับจากคิงครับกริ๊งกริ๊งกริ๊งเด้งเลือดเด้งเลือดเรียบร้อยฟุบแล้วก็ได้เวลานะโจมตีทางอากาศครับจากเกียร์รอบ พอเวลาเราเล่นความเร็วแล้วนะเราต้องพากให้มันเร็วตามนะฟุบโอเคครับแล้วก็ได้เวลานะไปกดสังหารหนึ่งทีนะครับจากโซนิกครับปาคุณนายเข้าไปเรียบกุ๊บมาหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยนะครับฟุบฝั่งตรงข้ามโดนสถานะล็อกไปนะครับเราก็ได้เวลา combo สายฟ้าแลบจากการลงของเรานะต่อยสวนเข้าไปเอา ตำเข้ามาหนึ่งทีโอเคครับเข้าไปนะครับ26 ล้านนะครับจังหวะนี้ครับก็ลงไปนอนนะครับจากเนื้อสกาครับก็ได้เวลาสะสมมากจุดจมนะครับจากราชาทะเลต่อขึ้นฟ้าแล้วก็ตำต่อยลงมานะครับเท่ากับว่ากระบองเหล็กตอนนี้ติดโล่แล้วนะครับฟุบแล้วก็เสียงความหวังจากคิงของเรานะครับเด้งเลือดครับฟิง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 เด้งเลือดเรียบร้อยนะครับเราก็ได้เวลานะหุ้ยตอมของผมนะเม็ด gem อย่างเยอะนะครับหุ้ยผมลาเมทัลนะครับฟาดสวนเข้ามานะฟุบโอเคยังยืนได้อยู่นะครับฟุบแล้วก็ได้เวลานะฟิงโอเคครับมาครับฟุบโจมตีทางอากาศนะครับจากเกียร์โรงผมนะฟุบทำ damage ไปครับ บุ้งเข้ามาหนึ่งทีโอเคฟุบโอเคเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ฟุบแล้วก็ฟันตัดเลือดไปหนึ่งทีนะฟุบแล้วก็ได้เวลาย่อยย้ำในหมัดเดียวนะฟุบโอ้ ปุ้งเห็นไหมฟันสวนยิ่งถ้าเซิร์ฟใหม่นะถ้าไม่เจอตัวกันไล่ ulti นะผมบอกเลยนะอะตอมนี่แม่งโคตรเก่งนะหรือว่าไป combo กับราชาทะเลอะแบบพากันไล่แล้วไล่ ulti อีกฟุบฟ้าฟุบฟ้าฟุบฟ้าหัวอะตอมนี่โคตรเก่งอะในเซิร์ฟใหม่อะแล้วยิ่งอยู่ในคอเกลยิ่งโคตรเก่งนี่ก็ turn 5นะครับฟุบแล้วก็ได้เวลานะฟุบมาครับฟุบใครก่อนสังหารจากโซนิกของผมนะปาคุณนายเข้าไปนะที่คิงนับจังหวะนี้ฟุบโอเคฟุบแล้วก็ได้แล้วครับย่อยย้ำในหมัดเดียวฟันมันที่แถวกลางครับจังหวะนี้ฟุบนี่ครับไปครับโอเคมา ปุ๊บแล้วก็ได้เวลาเสียงความหวังครับจากคิงครับวิ่งเด้งเลือดกริ้ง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 เด้งเลือดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เวลาโจมตีทางอากาศนะปุ๊บเห็นไหมถ้าสมมติว่าอะตอมเราเลือดแหว่งปุ๊บนี่ครับเกียร์ลงเราก็จะคอยฮิวเลือดเขียวให้อยู่นะครับปุ๊บแล้วก็คลายกลสังหารนะถ้ายืนกับคิงนี่โคตรดีนะหรือว่ายืนกับพวกตัวรับ damage นะอะตอมของเราเนี่ยจะเหนียวจัดๆเลยนะแล้วก็ฟันมาอีกหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้ฟิงโอเคมาครับมาครับ combo สายฟ้าแลบจากการโร่ ปั๊มบุ้งไปหนึ่งทีโอเคโอเคเมลสกาตายนะครับจังหวะนี้เมลสกาตายก็สะสมพลังจุดจมจากราชาทะเลนะต่อยขึ้นฟ้าก็ต่อยสวนลงมาครับต้มหมูกี้กระบองก็ตายนะครับทิ้งหนึ่งก็ติดโล่เลยทีเดียวนะครับเสียงความหวังนะครับมาครับฟิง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 โอเคเสียงความหวังเรียบร้อยนะครับแล้วก็โดนสถานะล็อกไปนะครับแล้วก็ได้แล้วโจมตีทางอากาศจากเกียร์ลงผมนะฟุบอะตองผมจะตายกี่โมงนะครับโอ้โหนี่ turn 5นะครับเลือดยังเลือดขาวยังเหลือ14หลอดนะมันก็ตัดลีดเลือดตัดลีดอะไรตัดเลือดไปหนึ่งทีแล้วก็ฟันไปที่คิงครับจังหวะนี้ฟุบโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เวลานะครับคิงนำแสงความหวังนะฟิงโอเคฟิงฟิงฟิงเสียงความหวังมาหนึ่งทีครับแล้วก็ได้เวลานะฟิงโอเคกาโร่ต่อยสวนกลับมานะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่6นะครับมาดูกันว่า10 turn หรือเปล่านะครับค่ายกลสังหารนะครับจากโซนิกปาคุณนายไปหนึ่งทีครับฟิงโอเคเราก็ได้เวลานะครับย่อยยับในหมัดเดียวนะครับจากตอมเข้าไปฟุบฟุบฟุบบุกโอเคฟุบฟุบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เวลาเสียงความหวังจากคิงนะครับกริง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 โอเคเด้งเลือดเรียบร้อยนะก็ได้เวลาโจมตีทางอากาศนะฟุบโอเคยุบปล่อยลูกตามาแล้วก็พริบตาหนึ่งทีครับฟุบแล้วก็ทำ damage โอเคได้เวลานะฟุบค่ายกลสังหารนะฟุบมา โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียวจากอะตอมนะฟาดส่งเข้าไปพิงโอเคหุ่นเม็ดเจมเต็มหลอดอะจังหวะนี้ <laughs> เลือดขาว14เม็ดเจมเต็มแบบเต็ม max กับจังหวะนี้แล้วก็ต่อยสวนไปนะจากการโร่นะครับแล้วก็ได้เวลานะครับราชาทะเลนะครับสะสมพลังจุดจบปุ้มต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ตั้มมาหนึ่งทีโอเคคิงติดโล่เลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้ปุ๊บแล้วก็เสียงความหวังจากคิงของผมนะฟิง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 เด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดโอเคเด้งเลือดเรียบร้อยเด้งเลือดเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาโจมตีทางอากาศจากเกียโร่ปุ๊บ บุ้งไงงาบุ้งคิงเกือบแตกคิงเกือบแตกนะครับแล้วก็ได้แล้วครับย่อยยับในหมัดเดียว เข้าไปหนึ่งทีโอเคเห็นไหมจากกาโร่เลือด17หลอดโดนฟันเรื่อยๆเลือดก็แหว่งอยู่ ก็แหว่งอยู่เห็นไหมปุ๊บแล้วก็ได้เวลานะครับเสียงของหวังจากคิงฝั่งตรงข้ามนะมาดูกันว่าหมัดของกาโร่เขาเนี่ยจะต่อยเราเท่าไหร่ครับมาครับ ปุ๊บ combo สายฟ้าแลบนะครับฟิง เพื่อเขาต่อยแรงกว่าเราอะ70 กว่าล้านเลยนะเขาต่อยแรงกว่าเราแต่ก็คือแบบเป้าหมายของเรามันเยอะไงเป้าหมายของเรามัน6ตัวไงฝั่งตรงข้ามเหลือแค่2ตัวเราก็ยิ่งต่อยมันยิ่งเบาอยู่แล้วฟุบแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียวนะครับจากตองผมนะฟันไปที่คิงนะครับโอเคเรียบร้อยนะมันก็เสียงความหวังนะครับจากคิงของเรานะฟิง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 โอเคปุ๊บตอนนี้อะตอมผมวันเลือดขาวเหลือ10หลอดว่ะจากโดนกาโร่ต่อยเมื่อกี้วันเลือดขาวเหลือ10หลอดว่ะน้องๆปุ๊บแล้วก็ค่ายคนสังหารมาว่ะปุ๊บจากโซนิกของเรานะมาดูว่าเราจะปิดคิงได้หรือเปล่านะย่อยยับในหมัดเดียวครับฟุบโอเคแต่มันยืนดีนะถ้าถามว่ายืนดีไหมยืนดีมากนะในส่วนของอะตอมเนี่ยเห็นไหม ยืนดีจัดนี่7 turn แล้วนะเว้ย7 turn นะยังไม่ติดโล่สักทีเลยนะโอเคหุ้ยคิงจะแตกคิงจะแตกสะสมพลังจุดจมนะปล่อยขึ้นฟ้าจากราชาทะเลตั้มไปหนึ่งทีอุ้ยเรียบร้อยคิงแตกครับน้องๆคิงแตกครับจังหวะนี้ครับแล้วก็เสียงความหวังนะฟิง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 โอเคมาครับแล้วก็ได้เวลานะปุ๊บเกียร์ลงผมนะโจมตีทางอากาศนะฟุบเรียบแล้วก็ปล่อยลูกตามาฟุ่มโอเคแต่ผมคิดว่าผมน่าจะปิดกาโร่ไม่ลงนะย่อยยับในหมัดเดียวไปฟุบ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 โบเข้าไปหนึ่งทีโอเคแล้วก็ได้เวลายับอีกหนึ่งทีนะย่อยยับในหมัดเดียวยับกันไปยับกันไป2ทีติดเนี่ยปุ๊บแต่ว่ามันไม่มี damage ไงเพราะว่าผมใส่เป็นสาย HP นะถ้าเป็นสายโจมตีก็อาจจะทำให้เลือดกาโร่อาจจะแหว่งได้นะแต่ตอนนี้เลือดกาโร่ไม่แหว่งนะโดนต่อย2หมัดคือเนี่ยเข้าสู่ turn 8แล้วตอนผมเลือดขาวเลย5หลอดก็ยังยืนได้อยู่นะ เนี่ยก็ยืนได้อยู่ยืนชิวยืนสบายยืน6ตัวด้วยประเด็นนะแล้วก็ย่อยย้ำได้หมัดเดียวนะฟุบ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 โบโอเคมาจำไว้นะว่าตอนนี้เลือดขาวของเราเนี่ยเหลือ5หลอดนะแล้วก็ได้เวลานะฟึบเสียงความหวังนะฟิงจากคิงนะครับจากคิงแล้วก็โจมตีทางอากาศนะครับจากเกียร์โรครับฟุบเดี๋ยวผมจะทำการกดข้ามนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนี่ก็จะ13นาทีนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะถ้าถามว่าเล่นได้มาเล่นได้อยู่แล้วเนี่ยอย่างที่เล่นให้ดูอยู่เนี่ยก็ยังไม่ตายนะเนี่ย อ่ะเนี่ยเห็นไหมปุ๊บดูอ่ะ combo สายฟ้าแลบอ่ะเดี๋ยวจบ turn นี้ปุ๊บผมกดข้ามมานะปุ๊บแล้วก็ต่อยไปนะจากกาโร่นะครับโอเคแล้วก็ได้เวลานะฟุบราชาทะเลครับสะสมพลังจุดโจมครับฟุ่มตั้มมาหนึ่งทีโอเคหูยเลื่อนเหลือ14หลอดนะครับเลือดขาวฝั่งตรงข้ามนะจาก17หลอดนะจาก17เหลือ14นะหลบดีจัดเลยนะในส่วนของกาโร่เนี่ยมาปุ๊บแล้วก็ได้เวลาโจมตีทางอากาศจากเกียโรครับวิ่งโอเคปุ๊บมาวิ่งกับพริบตาไปหนึ่งทีแล้วก็ทำ damage นะครับแล้วก็ได้เวลานะครับย่อยยับในหมัดเดียวปุ๊บ นี่เป็นไงปุ๊บแล้วก็จูมาอีกหนึ่งทีครับปุ๊บย่อยยับในหมัดเดียวปุ๊บปุ๊บบุกครับหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยแนวแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับเขาสู่ combo สายฟ้าแลบ มาดูกันว่าตอนของเราจะตายไหมนะปุ๊บมูไม่ตายด้วยไม่ตายครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่9นะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดข้ามนะผมคิดว่าผมน่าจะเอากาโร่ไม่ลงนะเพราะว่าเลือดขาวเหลืออีก13หลอดแล้วนี่ก็ turn 9แล้วด้วยนะผมจะข้ามไปเลยนะทุกคนนะแต่ผมเนี่ยเอามาเล่นให้ดูนะว่ามันเล่นได้ไหมนะมันก็ยังยืนอยู่นะ นี่ก็เกือบ10 turn แล้วแต่ก็ยังยืนอยู่แต่ก็แค่เอากาโร่ไม่ลงนะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการปลุกตื่นอะตอมิก SSR บวกนะครับในคอเกียโรผมบอกเลยว่าตัวละครนี้สามารถเล่นได้แน่นอนนะเพราะว่ามันยืนถึกนะครับยิ่งขยับก็เด้งเลือดนะมีเกียโรคอยฮิวเลือดให้อีกต่างหากนะที่สำคัญนะครับมีทั้งเลือดฟ้าแล้วก็สามารถหลบดีจัดนะครับใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วไม่รู้จะทำตัวละครไหนนะครับก็ทำอะตอมิกมาเล่นได้นะครับนี่คือการรีวิวจากผมนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งไฮเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะใครอยากผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม